ไม่กี่วันก่อน พี่จางถูกตำรวจจับตอนไปส่งหนังสือพระวจนะแห่งพระเจ้า แล้วเมื่อวานนี้ผู้นำคริสตจักรคนหนึ่งถามว่าฉันยินดีจะรับหน้าที่ต่อจากพี่จางไหม ฉันลังเลนิดหน่อย เพราะว่าพี่จางเพิ่งถูกจับ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง ถ้าฉันถูกจับตอนที่ส่งหนังสือด้วยล่ะ ฉันก็กลัวด้วย ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย และไม่อยากรับหน้าที่ต่อจากเธอ แต่ก็รู้ว่านั่นจะเป็นการกบฏต่อพระเจ้า ฉันก็เลยนบนอบไปแบบอิดออด ถึงตอนนี้ฉันก็ยังค่อนข้างกลัว ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงต่อ
อืม พี่คะ เมื่อเผชิญปัญหาแบบนี้เราควรแสวงหาความจริง เมื่อพระเจ้าทรงวางพระทัยเราด้วยพระบัญชาในช่วงเวลาสำคัญ แปลว่าเราถูกทดสอบ
ค่ะ
ทรงทดสอบว่าการเชื่อในพระองค์ของเราจริงไหม เราจะคุ้มภัยผลประโยชน์แห่งพระนิเวศได้ไหม ฉันเคยมีประสบการณ์คล้ายกัน งั้นฉันสามัคคีธรรมเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
ดีครับ
ดีครับ
จำได้ว่ามันเกิดขึ้นทันทีที่ฉันได้รับเลือกให้เป็นผู้นำคริสตจักร ช่วงนั้นรัฐเพิ่งเริ่มจับกุมสมาชิกคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครั้งใหญ่รอบใหม่ ฉันอดรู้สึกกังวลไม่ได้ สถานการณ์ตอนนั้นแย่มาก ถ้าฉันไปชุมนุมตามที่ประชุมต่างๆทุกวัน ฉันก็อาจถูกตำรวจจับด้วยเหมือนกัน ถ้าถูกจับฉันจะต้องถูกทรมานและทารุณแน่ ร่างกายฉันค่อนข้างอ่อนแอ ไม่เคยต้องทนกับความทุกข์อะไร แล้วจะทนการทรมานได้ยังไง เมื่อคิดถึงทั้งหมดนั้นฉันก็กลัว และไม่อยากจะยอมรับหน้าที่ แต่เมื่อคิดว่าพี่น้องชายหญิงเลือกฉันให้เป็นผู้นำ บ่งบอกว่าพวกเขาไว้วางใจฉัน ฉันก็ให้เหตุผลไม่ได้ว่าที่ไม่ยอมรับการแต่งตั้ง เป็นเพราะว่าฉันกลัว
ใช่ค่ะ
ฉันใช้ไหวพริบตอบว่า ฉันทำได้จริงเหรอ ฉันไม่เคยรับตำแหน่งผู้นำมาก่อน ถ้าประสบปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ฉันจะไม่ทำให้งานของคริสตจักรล่าช้าหรอ ผู้นำตอบฉันเป็นสามัคคีธรรมว่า หน้าที่ที่เราได้รับคือโอกาสในการฝึกฝนตนเอง พยายามทำให้ดีที่สุดที่ทำได้ก็พอ
ใช่ครับ
หลังจากได้ยินการสามัคคีธรรมของผู้นำ ฉันก็ตกลงยอมรับหน้าที่ แต่จากนั้นไม่นาน ฉันก็เริ่มได้รับข้อความจากผู้นำทีละข้อความ แจ้งว่าพี่หลีและพี่วูกับสมาชิกคนอื่นอีกสองสามคนถูกจับ พร้อมผู้นำและเพื่อนร่วมงานจากคริสตจักรอื่นอีกหกคน บอกให้เราตื่นตัวและเตรียมพร้อมไว้ ฉันเกิดตกใจกลัวขึ้นมา พี่น้องชายหญิงถูกจับมากมายได้ยังไง ฉันนึกได้ว่าเพิ่งไปเจอกับพี่หลีเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ ตำรวจจับตาดูฉันด้วยหรือเปล่า ถ้าตำรวจเริ่มจับตาดูฉัน อีกไม่ช้าเร็วฉันคงถูกจับ เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่ การลุล่วงหน้าที่ของฉันในสภาพแวดล้อมแบบนี้อันตรายมาก พอคิดถึงมันทีไร ฉันก็กลัวมากๆ ฉันหวาดกลัวว่าจู่ๆอาจโดนจับสักวันตอนที่ทำงานอยู่ ภายนอกดูเหมือนว่าฉันกำลังทำหน้าที่ให้ลุล่วง แต่ใจฉันไม่ได้อยู่กับงานเลย นานๆครั้งถึงหยุดคิดว่าจะลุล่วงหน้าที่ให้ดีที่สุดยังไง บางครั้งพี่น้องชายหญิงนำปัญหามาปรึกษา ฉันไม่มีอารมณ์จะช่วยด้วยซ้ำ จากนั้นไม่นานฉันได้รับข้อความจากผู้นำฉันอีก บอกว่าตำรวจบังคับให้พี่น้องชายหญิงที่ถูกจับไประบุตัวสมาชิกคริสตจักรจากกองรูปภาพ ตั้งด่านตามทางแยกและตรวจค้นกระเป๋าผู้คน เธอเตือนให้ระวังตัวมากๆเวลาออกไปข้างนอก พอได้ยินอย่างนั้น ฉันยิ่งกังวลกว่าเดิม ดูเหมือนว่าตำรวจรวบรวมข้อมูลพี่น้องชายหญิงได้เยอะแล้ว เราถูกถ่ายภาพไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ตอนไปพบกับพี่หลีหรือเปล่า ถ้ามันถูกบันทึกภาพไว้ ตำรวจก็ต้องรู้แน่ๆว่าฉันเป็นผู้นำคริสตจักร ตอนที่เห็นหน้าฉันเต็มกล้องไปหมด ถ้าฉันถูกจับจริงๆ พวกเขาต้องทรมานและบังคับให้ฉันสารภาพแน่ ตอนขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับบ้าน ฉันเครียดตลอดทาง ข้อความจากผู้นำทำให้ฉันเหมือนอยู่ในหลุมดำ ตอนนั้นไม่มีแดดแล้ว แต่ฉันก็ไม่กล้าถอดแว่นกันแดดออก ฉันไม่อยากเสี่ยงถูกจับภาพในกล้องวงจรปิด แล้วถูกตำรวจจับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในหัวฉันตอนนั้นเกิดความคิดที่เห็นแก่ตัวมาก ฉันคิดว่าฉันน่าจะเจรจากับผู้นำได้ ให้พี่ผู้หญิงที่แก่กว่ารับงานฉันไป เธออายุห้าสิบกว่าแล้ว ต่อให้ถูกจับ ตำรวจก็คงไม่ใช้วิธีทรมานเธอหรอก แต่ฉันรู้ตัวได้เร็วว่าความคิดนี้เห็นแก่ตัวแค่ไหน เพราะฉันกลัวถูกจับได้และถูกทรมาน และรู้สึกว่าสถานการณ์อันตรายเลยอยากส่งต่องานให้พี่ผู้หญิงที่แก่กว่า ฉันน่าเกลียดและต่ำต้อยจริงๆ แต่ขณะเดียวกันฉันก็อดรู้สึกกระวนกระวายและกลัวไม่ได้ ฉันเห็นภาพในหัวอยู่บ่อยๆ เป็นภาพพี่น้องชายหญิงถูกทรมานและทารุณ ฉันคิดถึงเรื่องนั้นและกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ และอดพร่ำบ่นกับตัวเองไม่ได้ว่า ทำไมถึงให้ฉันรับงานที่อันตรายขนาดนี้ ถ้าฉันถูกจับล่ะจะเป็นยังไง ฉันยังอายุน้อยอยู่เลย จะต้องเผชิญกับการทรมานและทารุณ ถูกขังคุกให้ทนทุกข์ตลอดชีวิตเหรอ ฉันวิตกกังวลและกลัวมากๆ ฉันเลยอธิษฐานต่อพระเจ้าบอกถึงสภาวะของฉัน โอ้พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพระองค์กลัวไม่หายว่าจะถูกจับขังคุกถูกทรมานและทารุณ ข้าสงบใจไม่ได้ขณะทำหน้าที่ให้ลุล่วง ถึงกับอยากส่งต่อหน้าที่ให้ผู้อื่น เอาแต่คิดเห็นแก่ตัวถึงเนื้อหนังของข้าพระองค์เท่านั้น ข้าไม่อยากใช้ชีวิตด้วยความกลัวและขี้ขลาดและถูกซาตานหลอก พระเจ้าขอทรงประทานความรู้แจ้งและให้ข้าเข้าใจถึงน้ำพระทัย ขอทรงให้พละกำลังแก่ข้าเพื่อยืนหยัดในสถานการณ์ยากลำบากนี้ด้วยเถิด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเองฉันนึกถึงเพลงสรรเสริญพระวจนะที่ว่าจงเอาอย่างองค์พระเยซูเจ้า ฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ
ดีครับ
บนถนนสู่เยรูซาเล็ม พระเยซูทรงอยู่ในความเจ็บปวดเหมือนมีมีดถูกบิดคว้าในพระทัย พระองค์ไม่มีเจตนารมณ์ที่จะทรงคืนวาจาแม้แต่น้อย กำลังบังคับที่ทรงฤทธิ์คอยผลักไปข้างหน้าสู่ที่ที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขน ท้ายที่สุดพระองค์ก็ถูกตอกตรึงกับกางเขนและกลายสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาป เป็นการเสร็จสิ้นงานในการไถ่มวลมนุษย์ พระองค์ทรงหลุดพ้นจากโซ่ตรวนความตายและแดนคนตาย ความตาย นรก แดนคนตาย สูญเสียอิทธิฤทธิ์เมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์ถูกพระองค์กำราบ ทรงมีพระชนอยู่ สามสิบสาม ปี เฝ้ากระทำอย่างสุดความสามารถเพื่อสนองน้ำพระทัยเป็นนิจโดยสอดคล้องกับงานของพระเจ้าในเวลานั้น ไม่เคยทรงคำนึงถึงผลได้หรือผลเสียส่วนพระองค์มีเพียงน้ำพระทัยพระบิดาเท่านั้น เพราะการปรนนิบัติเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าที่กลมเกลียวไปกับน้ำพระทัย พระเจ้าจึงวางภาระแห่งการไถ่มนุษย์บนบ่าพระองค์ และขอให้ทรงทำการนี้ให้สำเร็จลุล่วง พระองค์ทรงมีคุณสมบัติเหมาะสมและมีสิทธิปฏิบัติกิจสำคัญนี้จนเสร็จสิ้น ในพระชนชีพของพระองค์ทรงสู้ทนความทุกข์เหลือประมาณเพื่อพระเจ้าและการทดลองนับไม่ถ้วนจากซาตาน แต่พระองค์ก็ไม่เคยท้อพระทัย พระเจ้าทรงมอบกิจอันใหญ่หลวงให้แก่พระองค์เพราะพระเจ้าไว้วางพระทัยและทรงรักพระองค์ หากพวกเจ้าช่วยจัดการพระภาระของพระเจ้าโดยปฏิเสธเนื้อหนังได้เหมือนพระเยซู พระเจ้าจึงจะวางพระทัยมอบหมายกิจสำคัญเพื่อที่พวกเจ้าจะเข้าถึงภาวะที่จะรับใช้พระเจ้า เฉพาะภายใต้รูปการดังกล่าวเท่านั้นที่เจ้าจะกล้าเสียงพูดว่ากำลังทำตามน้ำพระทัยและทำให้พระบัญชาเสร็จสิ้น เมื่อนั้นเท่านั้นที่เจ้าจะกล้าเสียงพูดได้ว่ากำลังรับใช้พระเจ้าอย่างแท้จริง
อาเมน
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 ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ฉันซาบซึ้งมากขณะที่ร้องเพลงนี้ค่ะ เผชิญกับความเจ็บปวดและความทุกข์จากการถูกตรึงกางเขน องค์พระเยซูเจ้าทรงไม่แสดงอาการเสียพระทัยหรือถอยกลับแม้เนื้อหนังจะอ่อนแอ
จริงด้วย
ตรงกันข้ามทรงเดินอย่างแน่วแน่ไปยังไม้กางเขน
จริงด้วย
ทรงสู้ทนความทุกข์เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และไถ่มวลมนุษยชาติให้พ้นจากเงื้อมมือซาตาน ความรักของพระเจ้าต่อมวลมนุษย์ยิ่งใหญ่มาก
อืมใช่
อืมใช่
กลับกันฉันปฏิบัติต่อพระเจ้ายังไง ขณะทำตามพระบัญชา ฉันคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเท่านั้น เอาแต่กลัวจะถูกจับถูกขังคุกถูกทรมานและทารุณ ใช้ชีวิตด้วยความขี้ขลาดและความกลัว ทำหน้าที่แบบไม่ตั้งใจไม่เคยสำเร็จลุล่วงผลกระทบจริงใดเลย พอเห็นว่าอันตรายแค่ไหนฉันถึงกับคิดส่งต่อหน้าที่ให้พี่สาวที่แก่กว่า ฉันมันเห็นแก่ตัวและน่ารังเกียจจริงๆ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากฉันไม่คิดเป็นพยานให้พระเจ้าและทำให้ซาตานอับอายสักนิด ฉันคิดถึงเนื้อหนังของตนเท่านั้น คิดว่าจะลุล่วงหน้าที่ยังไงให้ปลอดภัย โดยไม่ต้องทนทุกข์หรือพลีอุทิศเพื่อที่ฉันอาจได้รับความรอดและพระพรของพระองค์กับทุกๆสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ในท้ายที่สุด เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก ฉันอยากละทิ้งหน้าที่เพื่อความปลอดภัยของตนเอง ถึงกับใช้เหตุผลกับพระเจ้าและกบฏต่อพระองค์ แต่เมื่อรู้ตัวว่าความคิดที่ฉันมีในการเชื่อพระเจ้าล้วนเป็นไปเพื่อการแลกเปลี่ยนฉันเลยพูดอะไรไม่ออก ฉันนึกถึงเปโตรที่นบนอบต่อพระเจ้าโดยสมบูรณ์ท่ามกลางความยากลำบาก เขาไม่เคยกังวลถึงสวัสดิภาพของตนเองแต่อุทิศตนเพื่อสนองน้ำพระทัยและชูพระทัยของพระเจ้า เขาถูกตรึงบนไม้กางเขนกลับหัวเพื่อเป็นคำพยานที่ส่องประกายให้กับพระเจ้าในท้ายที่สุด เมื่อเทียบการกระทำของฉันกับเปโตรแล้วฉันรู้สึกละอายและรู้สึกผิด ฉันจึงมาอยู่เฉพาะพระพักตร์และอธิษฐาน พระเจ้า สถานการณ์นี้ได้เปิดโปงความเห็นแก่ตัวและความต่ำต้อยของข้า ข้ากลัวการเข้าคุกและทนทุกข์และไม่เคยคิดว่าจะเป็นพยานให้พระองค์อย่างไร พระเจ้าข้าไม่อยากกังวลถึงประโยชน์ส่วนตนที่จะได้และสูญเสียอีกข้าเพียงอยากทำหน้าที่ให้ลุล่วงเพื่อให้พึงพอพระทัย หากข้าถูกจับและถูกข่มเหงจริงๆข้าก็ยินดีนบนอบ ข้าสาบานด้วยชีวิตว่าจะไม่เป็นยูดาสและทรยศพี่น้องชายหญิงจะเป็นพยานให้พระองค์
อาเมน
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 หลังอธิษฐานเสร็จฉันรู้สึกเปี่ยมสันติสุขและจิตใจมั่นคงมาก
อืม
ตอนนั้นฉันนึกถึงพระวจนะอีกบทตอนหนึ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลไม่มีสิ่งใดที่เราไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย มีสิ่งใดที่ไม่ได้อยู่ในมือของเรา
อาเมน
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 ฉันเข้าใจทันที ใช่แล้วค่ะ ต่อให้ฉันเข้าร่วมชุมนุมและทำหน้าที่ทุกวันก็จะไม่ถูกจับเว้นแต่พระเจ้าทรงยินยอม
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าพระเจ้าทรงลิขิตว่าฉันควรประสบกับการข่มเหงและความยากลำบาก ถึงจะซ่อนตัวอยู่ข้างในทั้งวันฉันก็ถูกจับอยู่ดี ทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ฉันควรอ้าแขนรับสถานการณ์ใดก็ตามที่เผชิญหน้า ฉันจะใช้กลยุทธ์ความปลอดภัยของเราให้ดีที่สุด ถ้าถูกจับฉันก็เต็มใจนบนอบต่อการจัดวางเรียบเรียงและการจัดเตรียมของพระเจ้า
อืม ค่ะ
ความรู้แจ้งที่ได้รับจากพระวจนะมอบกำลังและความเชื่อให้ฉัน ฉันรู้สึกเป็นอิสระทันที ตั้งแต่นั้นมาเวลาไปชุมนุม ฉันรู้สึกสงบมากขึ้นและกลัวน้อยลง
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อืม
พระเจ้า
พระเจ้า
อืม
ขอบคุณพระเจ้า
อืม
ใช่
พรรคคอมมิวนิสต์จีนรณรงค์การจับกุมอย่างเกรี้ยวกราดต่อไป แต่การได้เห็นว่าพระวจนะนำความเชื่อมาสู่พี่น้องชายหญิงของฉัน อนุญาตให้พวกเขาทำงานต่อไป ฉันเกิดแรงบันดาลใจลึกซึ้ง สามารถจดจ่อและพลีอุทิศในหน้าที่ฉันได้ ฉันรู้สึกชัดเจนว่าพระเจ้าทรงนำทางฉัน ฉันแก้ไขปัญหาและประเด็นปัญหาให้พี่น้องชายหญิงได้ งานของคริสตจักรก็ก้าวหน้าไปตามปกติ สิ่งนี้แสดงให้ฉันเห็นว่าถึงซาตานจะโหดร้ายและดื้อรั้นแค่ไหนก็ไม่มีทางขัดจังหวะงานของพระเจ้าได้ ความเชื่อในพระเจ้าของฉันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วย
อืมขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าอืม
ฉันคิดว่าหลังจากประสบเหตุการณ์ทั้งหมดฉันอาจบรรลุวุฒิภาวะบ้าง จึงไม่เคยคิดว่าเมื่อพระเจ้าทรงจัดวางเรียบเรียงสถานการณ์ให้ฉันอีกครั้ง ฉันจะถูกเปิดโปงอย่างถ้วนทั่วอีก เอ่อ เมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา ฉันได้รับข้อความจากผู้นำ บอกว่าพี่หลิวคนที่ฉันติดต่อด้วยบ่อยๆ ถูกตำรวจติดตามมานานสองสามเดือนแล้ว พี่น้องชายหญิงยี่สิบกว่าคนที่พี่หลิวติดต่อด้วย ก็ถูกตำรวจจับตาดูเหมือนกัน รวมถึงฉันด้วย ผู้นำบอกว่าเป็นไปได้ที่ตำรวจถ่ายภาพที่ประชุมที่พี่หลิวไปร่วมชุมนุมไว้ ด้วยเหตุนี้ผู้นำจึงแนะนำให้ฉันหลีกเลี่ยงการติดต่อกับพี่น้องชายหญิง หลังจากอ่านข้อความ ฉันก็สงบต่อไปไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันเจอพี่หลิวค่อนข้างบ่อย เร็วๆนี้ ฉันขี่จักรยานเข้าไปที่เขตเมืองกับเธอด้วย ตลอดเส้นทางมีกล้องวงจรปิดตั้งแต่หัวจรดท้าย ถ้าบันทึกภาพเราได้ ฉันก็จะต้องเดือดร้อนหนัก พรรคจับกุมและข่มเหงคริสตชนยิ่งกว่าเดิม ถ้าฉันถูกจับในช่วงเวลาสำคัญนี้ ใครจะรู้ว่าตำรวจจะทรมานฉันแบบไหน พวกเขาจะซ้อมฉันจนตายไหม ยิ่งคิดฉันก็ยิ่งกลัว สงบจิตใจและอ่านพระวจนะไม่ได้เลย จากนั้นไม่นาน ฉันรู้ว่าหนังสือพระวจนะถูกเก็บไว้ในอพาร์ตเมนต์ที่พี่หลิวเช่า ถ้าไม่รีบขนออกมา ตำรวจก็จะหาหนังสือพบ และพระนิเวศก็จะได้รับความเสียหาย
ค่ะ
แต่ในใจฉันกลับแย้งว่า ตำรวจกำลังรณรงค์อย่างเกรี้ยวกราดเพื่อตามล่าและจับกุมผู้เชื่อ ถ้าฉันบังเอิญเจอตำรวจตอนที่กำลังขนหนังสือ ก็จะมีหลักฐานทั้งหมดที่ต้องการไม่ใช่เหรอ ในกรณีนั้นก็ไม่มีทางที่การสอบปากคำจะไม่ใช้การทรมาน อาจถึงขั้นทำให้ฉันเสียชีวิต พอคิดถึงทั้งหมดนั้นฉันก็ไม่อยากไป แต่ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าไม่ไป ฉันจะเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงว่าพระนิเวศจะได้รับความเสียหายได้จริงเหรอ ฉันต่อสู้กับความคิดเหล่านี้อยู่พักหนึ่งแต่ก็ตัดสินใจไม่ได้ วันรุ่งขึ้นฉันเห็นพระวจนะบทตอนหนึ่งฉันจะอ่านให้ฟังค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ศัตรูของพระคริสต์เห็นแก่ตัวและใจดำสุดขั้ว ไม่มีความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้านับประสาอะไรที่จะอุทิศแด่พระเจ้าเมื่อเผชิญปัญหาพวกเขาเพียงปกป้องและคำนึงถึงตัวเอง สำหรับพวกเขาไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าการอยู่รอดปลอดภัยของตนเอง ไม่ใส่ใจว่ามีการทำอันตรายต่อพระนิเวศมากเพียงใดพวกเขาเป็นสุขตราบเท่าที่ยังมีชีวิตและปลอดภัย อุปนิสัยดังกล่าวนั้นชั่วร้ายเลวทรามพวกเขาไม่คิดถึงพี่น้องชายหญิงหรือพระนิเวศ มีแต่ตัวเองเท่านั้น พวกเขาเป็นศัตรูของพระคริสต์ เมื่อสิ่งนั้นเกิดแก่ผู้อุทิศตนผู้ที่มีความเชื่ออันแท้จริงพวกเขาตอบโต้อย่างไร พวกเขาจะคิดถึงหนทางใดก็ตามที่จะคุ้มภัยผลประโยชน์แห่งพระนิเวศอารักขาของถวายให้พ้นอันตรายหาที่พักที่ปลอดภัยให้พี่น้องชายหญิง แต่สิ่งแรกที่ศัตรูของพระคริสต์ทำก็คือ ปกป้องตนเองและไม่คำนึงถึงงานแห่งพระนิเวศนี่เป็นภัยต่อคริสตจักรทั้งหลายเมื่อพญานาคใหญ่สีแดงตามจับกุม สิ่งที่ศัตรูของพระคริสต์ทำนั้นเทียบได้กับการยอมยกงานและของถวายแห่งพระนิเวศให้พญานาคใหญ่สีแดง นั่นคือการทรยศรูปแบบหนึ่งและพวกเขาก็ไม่ใส่ใจ ผู้คนที่จงรักภักดีต่อพระเจ้ารู้ดีว่ามีความเสี่ยง ทว่าเต็มใจที่จะเสี่ยงและจัดการกับผลที่ตามมา และบรรเทาความสูญเสียแห่งพระนิเวศให้เกิดน้อยที่สุดก่อนจะล่าถอย ไม่ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของตัวเองเลยพวกเจ้าว่าอย่างไรกับการนี้ผู้คนไม่ใส่ใจความปลอดภัยของตนสักนิดหรือ ใครที่ไม่ตระหนักถึงอันตรายจากสภาพแวดล้อม อย่างไรก็ตามเจ้าต้องรับความเสี่ยง เพื่อลุล่วงในหน้าที่ นี่คือความรับผิดชอบของเจ้า เจ้าไม่ควรให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยส่วนตน งานแห่งพระนิเวศพระบัญชาที่พระเจ้ามีต่อเจ้าสำคัญที่สุด และต้องมาเป็นอันดับแรก ศัตรูของพระคริสต์ให้ลำดับความสำคัญต่อความปลอดภัยส่วนตนของพวกเขาทั้งนี้เชื่อว่าไม่มีสิ่งอื่นใดเกี่ยวข้องกับพวกเขาไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นกับใครก็ไม่ใส่ใจตราบที่พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบ ก็รู้สึกสบายใจ ไม่มีความจงรักภักดีใดนี่คือแก่นแท้ของศัตรูของพระคริสต์
อาเมน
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 ใช่ครับจริงมาก
อืมใช่จริง
ๆ เลย
ใช่ค่ะ
ด้วยครับ
พระวจนะบทตอนนี้แทงใจฉันมากจริงๆอุปนิสัยของศัตรูของพระคริสต์ทั้งชั่วเห็นแก่ตัวและน่ารังเกียจ หากเพื่อความปลอดภัยของตนเองพวกเขายอมให้งานแห่งพระนิเวศเสียหายมากกว่าที่จะนำตนเองไปอยู่ในอันตราย ไม่มีมโนธรรมหรือเหตุผลสักนิด และไม่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้า ส่วนตัวฉันเมื่อเผชิญกับอันตราย ฉันคิดแต่วิธีปกป้องตัวเอง และวิธีหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเท่านั้น เมื่อฉันได้ยินว่าหนังสือพระวจนะยังอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้น ฉันก็เข้าใจชัดว่าถ้าไม่นำออกมา ตำรวจอาจบุกเข้าไปแล้วยึดหนังสือไปได้ และพระนิเวศจะได้รับความเสียหาย ฉันควรให้ลำดับความสำคัญกับผลประโยชน์แห่งพระนิเวศและนำหนังสือออกมาทันที แต่ฉันกลัวว่าถ้าโผล่หน้าไปฉันจะถูกตำรวจจับถูกทรมานและทารุณ และอาจถึงกับตายได้ ฉันเลยไม่เต็มใจไป ฉันกำลังมอบหนังสือพระวจนะให้ตำรวจไปง่ายๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
จะสถานการณ์ไหนฉันก็คำนึงถึงความปลอดภัยของตนก่อนและใส่ใจผลประโยชน์แห่งพระนิเวศน้อยนิดฉันอยากทำหน้าที่อย่างปลอดภัยแต่นั่นคือการทรยศต่อพระนิเวศ ฉันนี่ไร้มนุษยธรรมจริงๆ แม้ภายนอกเหมือนฉันดูไม่บาปเท่าศัตรูของพระคริสต์ แต่อุปนิสัยฉันไม่ต่างจากศัตรูของพระคริสต์ ฉันเห็นแก่ตัวน่ารังเกียจและทำเพื่อประโยชน์ตนเอง ถ้าไม่กลับใจฉันต้องประสบกับพระพิโรธและการบอกปัดของพระเจ้าแน่ๆ
ใช่ค่ะ
คนที่เชื่อและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตน ในช่วงเวลาสำคัญพวกเขาไม่สนใจประโยชน์ตนและปกป้องประโยชน์แห่งพระนิเวศมีหัวใจและจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า
อืมใช่
ใช่ครับ
ตอนนั้นเองที่ฉันรู้ชัดว่าต้องหันหลังให้อุปนิสัยเยี่ยงซาตานของฉัน ไม่ว่าสถานการณ์จะอันตรายแค่ไหนหรือเผชิญความทุกข์ยากยังไงฉันควรเสี่ยงเพื่อปกป้องประโยชน์ของพระนิเวศ ฉันเต็มใจพึ่งพาพระเจ้าและนำหนังสือออกมาเพื่อลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
หลังจากนั้นคำอธิษฐานฉันก็วนเวียนอยู่กับประเด็นนี้และยังขอให้ประทานความเชื่อกำจัดความขี้ขลาดและความกลัวทั้งหมดให้
ใช่ค่ะ
ฉันคิดถึงหนังที่ดูเมื่อสองวันก่อนเรื่องตีตรา ตัวเอกถูกพักจับกุมและข่มเหงตั้งแต่ยังเป็นเด็กอายุสิบสามปี ในเวลายี่สิบแปดปีเธอถูกจับสามครั้ง และถูกข่มเหงทุกรูปแบบแต่ถึงทุกทรมานและลำบากยังไงแม้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเธอก็วางใจในพระวจนะเพื่อยืนหยัดอย่างเข้มแข็งในทุกก้าวบนหนทางนั้นท้ายที่สุดเธอก็ทำให้ซาตานปราชัยและยืนหยัดเป็นพยานได้
ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ถึงออกจากคุกแล้วเธอก็ยังลุล่วงหน้าที่ต่อไปในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงสร้าง
ใช่ค่ะ
อืมใช่
อืม
ฉันยังคิดถึงพี่น้องชายหญิงหลายคนที่ถูกพักจับกุมทรมานและล้างสมอง ที่พวกเขาใช้พระวจนะเอาชนะการบีบบังคับและการข่มเหงของซาตาน ฉันตระหนักว่าต่อให้ซาตานจะชั่วและโหดร้ายแค่ไหนแต่ตราบที่เราวางใจในพระเจ้าอย่างจริงใจ และรับการทรงนำโดยพระวจนะเราก็ชนะซาตานและยืนหยัดเป็นพยานได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้ให้กำลังใจและฟื้นฟูความเชื่อฉันได้มากจริงๆฉันไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป
อืมค่ะ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นฉันทบทวนตนเอง เหตุผลที่ฉันไม่เต็มใจยอมรับหน้าที่อันตรายแบบนี้ ก็เพราะฉันกลัวจะถูกตำรวจทรมาน ฉันไม่อยากต้องทนทุกข์ ยิ่งกว่านั้นคือไม่อยากตาย ตอนนั้นฉันนึกถึงพระวจนะบทตอนหนึ่ง เส้นทางที่พระเจ้าทรงนำเราไปไม่ได้เป็นเส้นตรงตลอด แต่เป็นถนนคดเคี้ยว ซึ่งเต็มไปด้วยหลุมบ่อ พระเจ้าตรัสว่า ยิ่งถนนขรุขระเท่าไหร่ มันยิ่งเผยหัวใจรักของเราได้เท่านั้น แต่ไม่มีใครเลยที่เปิดเส้นทางเช่นนี้ได้ ในประสบการณ์เรา เราเดินบนเส้นทางขรุขระและเสี่ยงอันตรายมามากมาย และทนฝ่าความทุกข์อันใหญ่หลวง บางคราวถึงกับโศกเศร้าเสียใจที่สุด จนอยากร้องออกมา แต่เราก็เดินบนเส้นทางนี้ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เราเชื่อว่านี่คือเส้นทางซึ่งทรงนำโดยพระเจ้า เราจึงทนฝ่าความทรมานในความทุกข์ทนทั้งมวลแล้วไปต่อ เพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ ใครจะหลีกพ้นได้ เราไม่แสวงหาพรอันใด เพียงพยายามเดินบนเส้นทางที่ควรเดินตามน้ำพระทัยเท่านั้น เราไม่ได้มุ่งเลียนแบบหรือเดินบนหนทางที่พวกเขาเดิน ทั้งหมดที่เราแสวงหาคือการอุทิศตนจนลุล่วงด้วยการเดินบนเส้นทางที่ถูกตั้งไว้จนสุดทาง ความทุกข์ที่ใครสักคนต้องสู้ทน และระยะทางที่พวกเขาเดินนั้นพระเจ้าทรงลิขิต ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้แท้จริง
อาเมน
อาเมน
อาเมนขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
อืม
ฉันยังคิดถึงพระวจนะที่บอกว่า ใครต้องการเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา คนนั้นจะรอด
อาเมน
อาเมน
ตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักว่า โชคชะตาทุกคนอยู่ในพระหัตถ์ ชีวิตและความตายก็เช่นกัน ไม่ว่าฉันจะถูกจับขังคุก ถูกทรมานและทารุณหรือไม่ ล้วนขึ้นอยู่กับพระเจ้า ฉันควรนบนอบโดยสมบูรณ์
ใช่ครับ
เหมือนในเรื่องของโยบที่ถูกซาตานทดลอง ทรัพย์สินของโยบถูกยึดไป ลูกๆเขาถูกฆ่าและร่างกายก็เต็มไปด้วยฝี พระเจ้าทรงไม่อนุญาตให้ซาตานพรากชีวิตโยบไป และซาตานก็ไม่กล้าท้าทายพระองค์ นี่คือสิทธิอำนาจของพระเจ้า
ใช่ค่ะ
อืม
โยบตระหนักถึงอธิปไตยของพระเจ้า ดังนั้นแม้อยู่ในความทุกข์แสนสาหัส เขาก็ไม่ได้ตำหนิพระเจ้าและยังพูดว่าพระยาเวห์ประทาน และพระยาเวห์ทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเวห์
อาเมน
อาเมน
อาเมนอาเมน
อาเมน
ท้ายที่สุดโยบทำให้ซาตานอับอายอย่างท่วนทั่วและได้รับพรเป็นสองเท่า
อืม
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 ตั้งแต่พระเจ้าทรงเริ่มงาน ทรงลิขิตและวางแผนไว้แล้วว่าใครจะตายเพราะความเชื่อ ใครจะถูกขังและรับทุกข์แบบใด และในแต่ละกรณีมีเจตนารมณ์ที่เมตตาของพระเจ้าเก็บซ่อนอยู่ ในยุคพระคุณ นักบุญหลายคนเสียชีวิตตอนเผยแผ่ข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูเจ้า ดูเปโตรเป็นตัวอย่าง เขาดูเหมือนถูกตรึงกางเขนไว้ แต่ดวงจิตของเขาขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์ ได้รับคำชมเชยและพระพรอันเป็นนิจจากพระเจ้า
ใช่ค่ะ
พี่น้องชายหญิงหลายคนที่ยอมรับงานของพระเจ้าในช่วงยุคสุดท้าย ถูกพักจับกุม ถูกทรมานและทารุณกรรมทุกรูปแบบ แต่ก็ไม่ยอมให้กับซาตาน หลังออกจากคุกยังคงไล่ตามความจริงและกล้าเผชิญอันตรายเพื่อทำหน้าที่ให้ลุล่วง เป็นคำพยานมากมายที่น่าอัศจรรย์และเปล่งประกายให้กับพระเจ้า
ใช่ค่ะ
พวกเขาคือผู้ชนะที่พระเจ้าทรงทำให้ครบบริบูรณ์ เนื้อหนังพวกเขาอาจทนทุกข์ แต่พวกเขาได้รับความจริง และได้รับคำชมเชยและพระพรของพระเจ้า แต่ก็มีคนที่กลัวถูกทรมานและทารุณหลังถูกจับเหมือนกัน จึงทรยศพระเจ้าและพี่น้องชายหญิง และถูกทิ้งให้อับอายเหมือนยูดาส พวกเขาล่วงเกินพระอุปนิสัยอย่างร้ายแรง และสูญสิ้นความรอดไปโดยถาวร
ใช่ครับ
อืม
และมีบางคนกลัวถูกจองจำเหมือนกัน ใช้ชีวิตด้วยความขี้ขลาดหวาดกลัว ไม่กล้าทำหน้าที่ให้ลุล่วง จึงออกห่างและทรยศพระเจ้า มีแต่เปลือกเป็นผู้ปราศจากความเชื่อ ที่จริงการจับกุมและข่มเหงของพรรคเปิดเผยว่าใครเป็นผู้เชื่อที่แท้จริงและเทียมเท็จ จัดแยกแต่ละคนไปตามชนิด จากสิ่งนี้เราเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงมีปัญญาและชอบธรรมแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นฉันเข้าใจแล้วว่าการนำหนังสือแห่งพระนิเวศออกมา คือหนทางที่ทรงทดสอบฉัน เพื่อดูว่าฉันจงรักภักดีและสัตย์ซื่อ และจะยืนหยัดเป็นพยานให้พระองค์ไหม หลังจากคิดได้อย่างนั้น ฉันก็แน่วแน่ในการลุล่วงหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ถ้าถูกจับจริง ฉันจะยอมเสี่ยงทุกอย่าง รวมถึงชีวิตเพื่อยืนหยัดเป็นพยานให้พระเจ้า จะไม่ยอมให้กับซาตานแม้ต้องตาย
อาเมน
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 ฉันรู้สึกเปี่ยมสันติสุขและจิตใจมั่นคงมาก ขอบคุณพระเจ้าจากก้นบึ้งของหัวใจสำหรับความรอดความรู้แจ้งและการทรงนำของพระองค์ ให้ฉันเข้าใจความจริงบางประการผ่านความลำบากเหล่านี้ สอนบทเรียนที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงให้ฉัน
ขอบคุณ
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 พระเจ้า
ขอบคุณ
พระเจ้า
เยี่ยมไปเลยค่ะ
พระเจ้า
เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นนอนและอธิษฐานต่อพระเจ้าเป็นสิ่งแรก ขอให้ประทานความเชื่อและความกล้าหาญ บอกว่าฉันเต็มใจนบนอบต่อการทรงนำของพระองค์ วันนั้นเป็นวันฝนตกพอดี ไม่มีใครออกไปข้างนอก ฉันเลยคว้าโอกาสนั้นแอบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ นำหนังสือพระวจนะในนั้นออกมาทั้งหมด
ขอบคุณพระเจ้า
เยี่ยมมากเลยครับ
ใช่ครับ
หลังประสบการณ์นั้น ฉันรู้สึกเป็นสุขและสงบมาก การผ่านเรื่องทั้งหมดนั้นได้เปิดเผยและทำให้ฉันเพียบพร้อม มันเปิดเผยว่าฉันเห็นแก่ตัวและขาดความเป็นมนุษย์แค่ไหน และทำให้ความเชื่อและการนบนอบของฉันเพียบพร้อม การทรงนำของพระวจนะนั่นเองที่ทำให้ฉันเข้าใจใหม่ถึงความทรงมหิทธิฤทธิ์อธิปไตยและพระปัญญา ทำให้ฉันปฏิบัติความจริงในการคุ้มภัยผลประโยชน์แห่งพระนิเวศ
ขอบคุณพระเจ้า
แม้ฉันจะไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบไหนรออยู่ข้างหน้า แต่ฉันก็จะไม่ขี้ขลาดและหวาดกลัวอีกต่อไป ฉันเต็มใจนบนอบต่ออธิปไตยและการจัดเตรียมการจะลุล่วงหน้าที่และความรับผิดชอบของฉัน
อืม
ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยให้ฉันรอด
ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
การได้ฟังเรื่องราวของคุณช่วยฉันได้มากจริงๆ ฉันรู้แล้วว่าควรเข้าไปสู่และรับประสบการณ์ยังไง
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้า
ขอบคุณ
อืม
อืม
ขอบคุณพระเจ้า